โอ้โห โอเคโอเค เดี๋ยว บอสครับ
ครับ
ก่อนจะถึงรูปนี้ ผมขออนุญาตชี้แจงนิดนึง ตอนนี้นะครับคนที่ไม่ได้ร่วมประมูลแต่คุณอยากทำบุญร่วมกับน้องบอสไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นการร่วมบุญนะครับคุณสามารถทำได้เรามีนะครับบัญชีนะฮะขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนะครับเป็น account นะฮะของฟรีเซอร์นะครับ แล้วก็รวมไปถึงธนาคารตรงนี้เนาะให้คุณสามารถร่วมทำบุญได้ เงินทุกบาททุกสตางค์ไม่หักค่าใช้จ่ายจะเอาไปทำบุญส่วนของชิ้นสุดท้ายเป็นรูป ของน้องบอสตั้งแต่น้องบอสยัง
เบบีนะ
เบบีมาก
ใช่
ตอนนั้นกี่ขวบครับ
โหตอนนั้นต้องถามคุณแม่คุณแม่ตอนนั้นกี่ประมาณกี่ขวบครับ สี่ขวบสองขวบ
สองขวบ
สองขวบโตขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยใช่หรือเปล่าเห็นนะอืม
สองขวบ
น่ารักไหม
สองขวบ
เขออ้ายมา
เธออ้ายมา
อ่า
เธออ้ายมา
อันนี้เป็นเป็นรูปที่เขาเรียกว่า
เออ
อยู่กับผมมานานมากเลยนะแบบเป็นอยู่บนแบบบนโต๊ะเขาเรียกว่าโต๊ะโต๊ะทำงานอะเนาะ
เออ
โต๊ะเรียนเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยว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 มีลายเซ็นด้วยนะ
มีลายเซ็นด้วยเล็กๆตรงนี้
นี่คุณก็แอคท่าตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะ พร้อมโตมาเป็นพระเอกเหมือนกันนะ เออน่ารักมากเดี๋ยวให้กล้องซูมหน่อย น่ารักมาก แล้วคุณคิดดูย้อนกลับไปตอนนั้นน้องบอสประมาณ สองสาม ขวบ ยังเป็นยุคที่เป็นกล้องฟิล์มอยู่อะ แล้วเนี่ยมันไม่มีโอกาสไม่
ใช่ต้องเวลา